กราบสวัสดีมิตรรักผู้ใช้กล้องวงจรปิดทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับท็อปจาก Tiandy ประเทศไทย และในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะเป็นการอธิบายในส่วนของการใช้งานตัวกล้องกับตัวเครื่องบันทึกนะครับ ในรุ่นที่รองรับการเปิดฟังก์ชันในการ Detect นะครับผมจากตัวเครื่องบันทึกก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าในการ Detect เนี่ยสามารถเข้าไปได้ยังไง เริ่มแรกนะครับเข้าไปที่เมนูนะครับผมจากนั้นเข้าไปที่หัวข้อ VCA นะครับผมในหัวข้อ VCA เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เราจะใช้ในการเปิดฟังก์ชันต่างๆ ของตัวกล้องนะครับ เช่นในระบบของตัว AI นะครับที่จะเป็นการตรวจจับในส่วนของวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์ การเปิดฟังก์ชัน on duty นะครับผมการตรวจจับคนนะครับต่างๆ โดยที่วิธีเปิดใช้งานให้เราไปที่ enable VCA หรือเปิดใช้งานนะครับสำหรับตัวกล้องที่รองรับในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีระบุนะครับผมจะเปิดให้กดติ๊ก แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่ได้เปิดให้กดติ๊กเนี่ยแสดงว่าไม่ได้รองรับนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็น 32QN i5W นะครับ มันสามารถเปิดเป็นตัว behavior ได้ จากนั้นครับกด apply ทีนี้เข้าไปดูที่ event parameter หรือการตีกรอบตีเส้น หรือว่ากำหนดช่วงพื้นที่ที่เราสนใจนะครับผมหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วเราสามารถกดเลือกพื้นที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Trip Wire นะครับผมกด double click เพื่อที่จะเสร็จในการตีเส้นนะครับผมถ้าสมมุติไม่ต้องการกด line clear ได้นะครับ การตีเส้นตีกรอบสามารถกำหนดได้ 2 อย่างครับ เป็น Trip Wire หรือ Parameter นะครับผมโดยที่อย่างกล้อง QN5W ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยสามารถ set rule ID ได้ 2 rule นะครับผมหรือว่า 2 กฎ เข้ามาที่หัวข้อที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นช่วงของการ alarm นะครับว่าจะให้ alarm ที่ช่วงไหน กดติ๊กคลิกซ้ายครับผมเพื่อที่จะลากนะครับผมถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่าเราเลือกแล้ว ทีนี้มาดูที่ Linkage Setting นะครับเราจะให้มัน alarm เป็นอะไรเป็น buzzer ที่เครื่องบันทึก OSD Single Screen ก็คือเป็น Pop up นะครับผมหรือว่าแจ้งยังไงก็สามารถกำหนดได้ตามช่วงข้อตรงนี้เลยนะครับผมแล้วถ้ากลับกันนะครับเรามาดูที่ในส่วนของตัวกล้อง ถ้าเป็นตัวฟีเจอร์ที่เป็นตัวกล้องไขหง หรือว่ากล้องที่เป็นตัว alarm แบบว่า Wi-Fi นะครับผมเราเข้ามาดูที่ Advanced Smart นะครับผมทีเนี้ยเราจะสามารถมากำหนดข้อในส่วนของตัวกล้องไขหง หรือว่ากล้อง Wi-Fi ของเราได้นะครับผมการตีเส้นสามารถตีได้จากตรงนี้เลยนะครับ กด 1 กด 2 แล้วก็ลากได้เลยนะครับดับเบิลคลิกเพื่อเสร็จนะครับผม Deployment Time ก็คือช่วงเวลาที่จะให้ alarm แล้วก็ Linkage Setting ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับ ว่าจะให้ tracking มีเสียง หรือว่าจะมี white light เตือนด้วยไหมนะครับผมก็จะสามารถตั้งได้จากเครื่องบันทึกรุ่นที่รองรับนะครับ โดยที่รุ่นที่แนะนำก็จะเป็นในรุ่นของตัวซีรีส์เหล็กนะครับที่จะเริ่มเปิดฟีเจอร์ตัวนี้ได้นะครับผมโดยที่ตัวเครื่องตัวนี้ที่รับลองมาทดสอบนะครับจะเป็น 3110 IBV3 นั่นเองนะครับผมหากมีข้อสงสัยสามารถแจ้งท็อปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ